ขั้นตอนถัดไปนะครับ จะเป็นการ validate V M for recovery นะครับ ให้เรากลับไปที่ backup and Restore นะครับ จะเห็นได้ว่าปุ่ม Instant Recovery นะครับ Active ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะเลือกที่ Validate V M for Recovery นะครับ เหตุผลที่เราต้อง Validate V M for Recovery นะครับ ข้อแรกนะครับ เราจะทดสอบดูว่า V M ของเรานะครับสามารถ meet กับ S L A ที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะครับ ข้อที่สองนะครับ validate เพื่อ audit นะครับว่าเราสามารถทำการ V M recovery นั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อ สาม นะครับ สามารถมั่นใจได้ว่า V M นะครับ สามารถ recovery off host ไปที่ off site ได้นะครับ ให้เรากดที่ validate V M for recovery นะครับ จะปรากฏเมนูขึ้นมานะครับ เป็น validate V M for recovery นะครับ แท็บแรกนะครับคือ source นะครับ คือการกำหนดชื่อนะครับ และการตั้ง backup set ที่เราจะเลือกในการ validate นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น default นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นแท็บ destination นะครับ เป็นการกำหนดปลายทางนะครับ ที่เราจะส่งข้อมูลไปนะครับ Location for V M Validation นะครับ สามารถกำหนดได้นะครับว่าเราจะใช้เป็น vCenter นะครับ หรือ E S X นะครับ ในการ Control นะครับ แท็บถัดไปนะครับ Server Logon Account นะครับ อันนี้เราใช้เป็น Server Logon Account นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ต่อไปนะครับ Host ปลายทางนะครับ ให้เรากด Browse นะครับ จะปรากฏ Browse for Host นะครับ โดยการ control จาก vCenter ที่เราเลือกไว้นะครับ ลงมาที่ Bangkok D C นะครับ ที่ผมสร้างไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะให้ validate นะครับ ไปที่ปลายทางอีกเครื่องหนึ่งก็คือเครื่อง E S X I ศูนย์สอง นะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วให้เรากดโอเคครับ เมื่อเรากดโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ตำแหน่ง Data Store นะครับที่จะลงนะครับ อันนี้ก็คือ Local E S X I ศูนย์สอง นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ สามารถปรับเลือกได้นะครับ ถ้าเรามี external resource นะครับ แท็บถัดไปคือ Schedule นะครับ เราสามารถกำหนดตารางเวลาในการทำ validate V M for recovery ได้นะครับ แท็บถัดไปคือ notification นะครับ คือการสร้างเมลนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ไม่ได้เซตอะไรเพิ่มเติมนะครับ ขอออกไปก่อนนะครับ เมื่อเราเซต validate V M for recovery เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมกลับไปดูที่ Job Monitor นะครับ จะปรากฏนะครับ Validate วี เอ็ม นะครับ ที่เป็น Job Policy ของผมนะครับ ที่ผมเซตไว้นะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อเราดูจาก Job History นะครับ สามารถทำการ validate นะครับ ในการ recovery ด้วย Instant Recovery for วี เอ็ม นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ